สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่ผางจิตตคุตโต วัดอุดมคงคาคีรีเขตอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่ระลึกเหรียญรุ่นนี้นะครับผมจับจัดทำขึ้นนะครับผมเพื่อ เป็นที่ระลึกในวาระการจัดสร้างห้องสมุดประชาชนนะครับปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆกด search ใน Google นะครับผม ว่าเหรียญที่ระลึก หลวงปู่ผางรุ่น มะละกอนะครับผมก็จะมีปรากฏอยู่สองรุ่นด้วยกันนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับเขาจะเรียกว่ารุ่นป่าปอบนะครับส่วนเหรียญในรูปทรงมะละกอ รุ่นนี้นะครับผมเขาจะเรียกกันว่าเหรียญรุ่นปืนแตกนะครับผมเรียกกันตามประสบการณ์เลยนะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ที่ระลึกวัตถุมงคล รุ่นนี้นะครับ มีรูปทรงคล้ายๆกับลูกมะละกอนะครับผมทำให้บางท่านก็เรียกว่าเหรียญมะละกอนะครับผมของหลวงปู่ผางนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเรากดค้นหาจริงๆนี่เหรียญในรูปแบบของ รูปทรงแบบมะละกอนี่จะมีอยู่กันสองรุ่นนะครับผมรุ่นหนึ่งเขาเรียกว่ารุ่นป่าปอบนะครับส่วนรุ่นนี้เขาเรียกว่า รุ่นปืนแตกนะครับผมแต่ก่อนที่จะเล่า ความเป็นมาของที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผมก็ขออนุญาต พูดถึงรายละเอียดกันก่อนนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็รูปทรงก็อย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นนะครับรูปทรงคล้ายๆกับมะละกอนะครับขนาดความกว้างของเหรียญนี้ครับจะอยู่ที่ สองเซนติเมตรนะครับส่วนสูงของเหรียญ จากปลายแหลมด้านล่างนะครับผมจะหลดหูเหรียญนี่อาจจะอยู่ที่สามเซนติเมตรนะครับสองคูณสามเซนนะครับสาธิสลักษณ์รูปหลวงปู่ผางในลักษณะ หน้าตรงครึ่งองค์นะครับผมนี่ฮะก็จะมีลายกนกรอบนะครับผมแล้วก็ ชื่อของหลวงปู่ที่ปรากฏหลวงปู่ หลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับแล้วก็ ส่วนด้านหลังนะครับผมก็จะมีอักขระลายยันต์นะครับผม นี่ครับพระจะพระนะครับผม สุวิตันจะนะครับแล้วก็ ศักราชที่จัดสร้างนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับเป็นอักษรศิลป์นะครับเลขสองเนี่ยจะดูแปลกๆนะครับผมเพราะว่ามีการ เป็นลูกเล่นทางฟอนต์ตัวอักษรในสมัยเมื่อก่อนนะครับผม วาระในการจัดสร้างก็คือสร้างห้องสมุดประชาชนจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ฮะ วาระการจัดสร้าง ขอบตัดด้านข้างนะครับ เรื่องราวความเป็นมานะครับผมของที่มาเหรียญรุ่นนี้นะครับเพราะว่านอกเหนือจากรูปทรงเหรียญที่เรียกกันว่าเหรียญมะละกอแล้วนะครับผม ที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับมีประสบการณ์จนเป็น ชื่อของรุ่นนะครับก็คือรุ่นปืนแตกนะครับก็คือมีแม่ค้าตลาดนะครับผมซึ่ง มีฝ่ายตรงข้ามนะครับถือปืนเข้ามายิงนะครับแต่ปรากฏว่า ปืนที่ถูกลั่นไกนะครับผมระเบิดในลำกล้องนะครับผมทำให้ ผู้ที่ ถูกเล็งยิงนะครับผมก็คือแม่ค้าตลาดคนนั้นนะครับผมไม่เป็นอะไรเลยนะครับผมทำให้รอดพ้นจาก การ ลอบสังหารหรือลอบทำร้ายนะครับผมอีกวันหนึ่งถัดมานะครับผมแม่ค้า ท่านนั้นนะครับที่ได้รับ เหรียญรุ่นนี้แจกไปนะครับผมก็เข้าไป กราบหลวงปู่ที่วัดพร้อมกับเล่าเหตุการณ์ให้หลวงปู่ฟังนะครับหลวงปู่ ก็ให้เรียกขนานนามเหรียญรุ่นนี้ไปเลยแล้วกันว่าเหรียญรุ่นปืนแตกนะครับผมก็มีการจัดทำเป็นกล่องขึ้นในภายหลังนะครับผมเขียนว่าที่ระลึกสร้างห้องสมุดรุ่นปืนแตกเลยนะครับนะฮะ ได้ตามประสบการณ์ของผู้ที่มีเหรียญที่ระลึกรุ่นนี้ไว้ในครอบครองนะครับ เนื้อหาในการจัดสร้างนี้นะครับก็มีทั้งที่เป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวโลหะนะครับที่นำมาให้เพื่อนพี่ๆชมนี่ครับจะเป็นเหรียญรุ่น เหรียญรุ่นสร้าง ห้องสมุดประชาชนเนื้อทองแดงรมน้ำตาลนะครับนี่ฮะ เหรียญก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ในราคาของเหรียญ แบบธรรมดานี้นะครับผมเหรียญ เนื้อล่างสุดก็คือเหรียญเนื้อทองแดงนี้นะครับผมราคายังอยู่ที่ หลักร้อยไปปลายถึงหลักพันกว่าๆเท่านั้นเองนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่ผางอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่ มีประสบการณ์เป็นที่ประจักษ์นะครับจนเป็นที่มาของรุ่นเหรียญว่าเหรียญรุ่นปืนแตกนะครับ เดี๋ยวได้เหรียญใหม่ๆของหลวงปู่ผางมาอีกนะครับผมก็จะนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆ ให้ได้เป็นการศึกษาร่วมกันอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาในวิดีโอนี้ได้นะครับ สำหรับ คลิป นี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ